Phitsanulok พาไปชิมเมนูตำโจ๊ะโจ๊ะ อาหารอีสานฟิวชั่นรสแซ่บกลางหุบเขาหินปูน บ้านมุงเนินมะปรางคึกคัก นักท่องเที่ยวแวะลิ้มรสตำโจ๊ะโจ๊ะ ร้านส้มตำฟิวชั่นสุดแซ่บที่ผสานรสอีสานแท้กับวิวภูเขาหินปูนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของพิษณุโลก ด้วยเมนู signature รสจัดจ้าน และบรรยากาศธรรมชาติที่นั่งเพลินตลอดวัน วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวที่เดินทางสู่ ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก กำลังมีจุดแวะชิมรสชาติใหม่ที่มาแรง ร้านตำโจ๊ะโจ๊ะ ร้านอาหารอีสานฟิวชั่นที่โดดเด่นด้วยรสชาติแซ่บจัดจ้าน ผสานกับบรรยากาศโอบล้อมด้วยภูเขาหินปูน ทำให้กลายเป็นจุดพักยอดนิยมของทั้งนักเที่ยวและคนในพื้นที่ นางสาวธนัญญาสอนสิทธิ์อายุ ยี่สิบสาม ปี ผู้จัดการร้านตำโจ๊ะโจ๊ะ ได้บอกว่าเมนู signature ของทางร้านคือเมนูตำโจ๊ะโจ๊ะ คือจานเด็ดที่ลูกค้าต้องสั่งทุกโต๊ะ เป็นตำปูปลาร้ารสเข้มข้น เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงแบบจัดเต็ม ทั้งขนมจีน หมูกรอบ ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า หมูยอ และแหนม เมื่อคลุกเคล้ากับส้มตำรสนัวๆจะได้รสชาติกลมกล่อมแบบอีสานแท้ อีกหนึ่งเมนูที่ได้รับความนิยมคือตำผลไม้รวม ใช้ผลไม้สดใหม่คัดพิเศษ ปรุงรสเปรี้ยวหวานพอดี โรยด้วยกุ้งป่น เพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อม เหมาะสำหรับผู้ที่อยากลองความแซ่บแบบสดชื่น ทางร้านยังมีเมนูหลากหลายให้เลือกเช่น หมูย่าง หมูกรอบ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ตำไหลบัวกุ้งสด ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตที่ลูกค้ามักสั่งควบคู่กันหลายรายการ บรรยากาศของร้านถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะตั้งอยู่ติดกับภูเขาหินปูน ของบ้านมุงมีลมพัดเย็นตลอดวันทำให้การนั่งทานอาหารเป็นความสุขท่ามกลางธรรมชาติ โดยพื้นที่รอบร้านยังมีสวนดอกไม้ที่กำลังปลูก คาดว่าจะบานสะพรั่งสวยงามในช่วงปลายปีนี้ กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของพิษณุโลก ด้วยเมนู signature รสจัดจ้าน และบรรยากาศธรรมชาติที่นั่งเพลินตลอดวัน เปิดบริการทุกวันปิดวันพฤหัสบดี สัปดาห์ที่ สอง และสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือน สำหรับช่วงเย็นมีดนตรีสดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป นักท่องเที่ยวที่กำลังมองหาร้านอาหารอีสานสไตล์ฟิวชั่น โอบล้อมด้วยบรรยากาศดีๆในบ้านมุง อย่าลืมแวะชิมความอร่อยของตำโจ๊ะโจ๊ะ พร้อมชมวิวภูเขาหินปูนสุดอลังการ รับรองว่าประทับใจทั้งรสชาติและบรรยากาศอย่างแน่นอน